สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักกันทุกคน EP นี้แอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวก็มาแจกแม่สูตรเลขดับร้อยสิบหน่วยบนเป็นสูตรที่2นะครับผมเป็นสูตรที่2สูตรแรกคลิปก่อนก็ลงให้แล้วนะครับ ดับร้อยสิบหน่วยที่8นะครับผม งวดนี้สูตรนี้ก็ดับผ่านมาแล้ว9งวดติดๆนะครับผมเป็นสูตรคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับผม เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาใหม่ก็เป็นการทำย้อนหลังนะครับ งวดแรกให้ดับ9นะครับ3ตัวบนออก063ดับผ่านนะครับผมงวดต่อมาให้ดับ4 3ตัวบนออก395ให้ดับ9 3ตัวบนออก603ให้ดับ0 3ตัวบนออก626ให้ดับ3 3ตัวบนออก481ผ่านนะครับ ให้ดับ6 3ตัวบนออก598ดับผ่านนะครับ งวดต่อมาให้ดับ4 3ตัวบนออก116ดับผ่านนะครับผม งวดต่อมาให้ดับ8 3ตัวบนออก9690นะครับ งวดล่าสุดนะครับให้ดับ7นะครับผม3ตัวบนออก593 2ตัวล่างออก42นะครับก็ดับผ่านยาวๆนะครับ9งวดติดๆนะครับยังไม่หลุดเป็นสูตรคิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับผมประจำงวดวันที่16 เดือน 6 2567 ให้ดับ9นะครับเราก็มารอรุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า9สูตร ดับร้อยสิบหน่วยบนตัวนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าครับ16 เดือน 6 67เราจะรู้ผลนะครับทีนี้เรามาดูแม่สูตรของสูตรนี้นะครับที่มาที่ไปของ9ตัวนี้นะครับผมว่าให้มาอย่างไงนะครับผมที่มาที่ไปของเขานะครับผม นี่เลยนะครับเราจะใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนแล้วก็บวก1คงที่นะครับผม เพื่อนๆมีเรียงเบอร์อยู่ในมือก็ลองคิดคำนวณย้อนหลังกันดูก่อนได้นะครับก่อนที่จะนำสูตรนี้ไปใช้นะครับผม5บวก3ได้8 8บวก1คงที่นะครับก็จะได้9นะครับเพื่อนๆคำนวณย้อนหลังดูนะครับก็อย่าลืมใส่1คงที่ทุกครั้งนะครับผม ประจำงวดวันที่16เดือน6 2567ให้ดับ110หน่วยบน9นะครับผม สูตรก่อนให้ดับ8นะครับผม ให้ดับ8สูตรนี้ให้ดับ9นะครับ ก็น่าจะเป็นดับคู่โต๊ดได้นะครับสมมุติว่าสูตรนี้หลุดสูตรนี้ไม่น่าหลุดนะครับถ้าสูตรนี้หลุดสูตรนี้ก็ไม่น่าจะหลุดนะครับผม ท่านอาจารย์ ท่านไหนให้เลขมาแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าแม่นเข้าทุกงวดแต่เลขเยอะนะครับ หางไหนที่ติด89นะครับที่มีติด89เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ไปตัดออกได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม